วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 6 โดยพิธีกรรมเริ่มต้นในช่วงภาคสายครับ คณะสงฆ์ได้ให้ความเมตตาในการสวดพระพุทธมนต์ แล้วก็จากนั้นนะครับกัลยาณมิตรชาลิสามิตะกัลยาณมิตรอาภรณ์มินิฮาร่านำกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลีนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรชาลิสามิตะ จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรปริยนาถเจนไร่ จุดเทียนธูปบูชาพระธรรม กัลยาณมิตรไข่มุกโอกามูระ จุดเทียนธูปหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นนะครับพระคุณเจ้าจำนวน2รูปได้ความเมตตาสวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพจะได้ทอดผ้าบังสุกุลและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ เสร็จจากนั้นก็ได้ร่วมกันนั่งสมาธิอุทิศบุญนี้ให้แด่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันจุดประทีปแปรอักษรเป็นคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ น้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยความปลาบปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่านครับ